อำเภอแม่เปิน จังหวัดนครสวรรค์ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัดนครสวรรค์ ระยะทางห่างจังหวัดนครสวรรค์ประมาณ 82 กิโลเมตร มีเนื้อที่ทั้งหมด 162,625 ไร่ แบ่งเขตการปกครองเป็น 1 ตำบล 24 หมู่บ้าน เกษตรกรปลูกพืชไร่เป็นส่วนใหญ่ได้แก่ มันสำปะหลัง 23,000 ไร่ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ 12,000 ไร่ อ้อยโรงงาน 10,000 ไร่ และข้าว 8,800 ไร่ ปัญหาทางการเกษตรที่พบคือ การขาดแคลนน้ำในการเกษตร เนื่องจากเกษตรกรปลูกพืชโดยอาศัยน้ำฝนเป็นหลัก หากฝนตกต้องตามฤดูกาลจะได้ผลผลิตดี ปีไหนเกิดภาวะฝนทิ้งช่วงก็จะทำให้ผลผลิตเสียหายได้ อีกทั้งสภาพดินในพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นดินร่วนปนทราย มีธาตุอาหารสำหรับพืชต่ำ บางส่วนดินเสื่อมโทรมจากสภาพการเผาอ้อยก่อนตัดเข้าโรงงาน เนื่องจากสภาพพื้นที่มีความลาดเอียง ทำให้ใช้เครื่องจักรกลในการเก็บเกี่ยวไม่ได้ จากสภาพปัญหาดังกล่าว สำนักงานเกษตรอำเภอแม่เปิน ได้กำหนดการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ ปี 2566 Field Day โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรมีความพร้อม ก่อนการเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ในด้านการผลิตสินค้าการเกษตร การจัดการปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพ ลดความเสี่ยงของการผลิต เกิดการเชื่อมโยงเครือข่ายการตลาด เกิดการบริหารจัดการโดยเกษตรกร ทำให้เกษตรกรได้รับความรู้ สามารถนำไปใช้ในแปลงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และนำไปประยุกต์ใช้ในการเกษตรอื่น ๆ ได้อีก เป็นการเผยแพร่ให้เกษตรกรรู้จักและใช้ประโยชน์จากการเรียนรู้ศูนย์การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรที่มีอยู่ในพื้นที่ กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย นิทรรศการการถ่ายทอดความรู้การให้บริการด้านการเกษตร จากหน่วยงานราชการ ภาคเอกชน การสาธิตไถกลบปอเทือง เพื่อปรับปรุงบำรุงดิน ก่อนปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในแปลงของนายสุดลำพา ประธานศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอแม่เปิน และการจัดทำฐานการเรียนรู้จำนวน 4 ฐานดังนี้ ฐานเรียนรู้การจัดการดินและปุ๋ย โดยสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดนครสวรรค์ ฐานเรียนรู้การเลี้ยงสัตว์ ไก่และเป็ด โดยสำนักงานปศุสัตว์อำเภอแม่เปิน ฐานเรียนรู้เทคโนโลยีการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ โดยศูนย์วิจัยพืชไร่นครสวรรค์ ฐานเรียนรู้การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนครสวรรค์ และการเปิดให้บริการของหน่วยงานราชการได้แก่ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครสวรรค์ และสำนักงานประมงจังหวัดนครสวรรค์ อีกทั้งหน่วยงานเอกชนที่ร่วมให้บริการได้แก่ บริษัท SG Robotics จำกัด จัดการสาธิตโดรนการเกษตรภายใต้แบรนด์ Tiger Drone
สวัสดีค่ะ จากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครสวรรค์นะคะ วันนี้ทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครสวรรค์ได้นำสื่อประชาสัมพันธ์ แล้วก็ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการรวมกลุ่มการจัดตั้งสหกรณ์นะคะ ซึ่งสำหรับงานในวันนี้ก็ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างดีนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคณะผู้จัดงานนะคะ ที่ได้ให้โอกาสทางสำนักงานนะคะ มาให้ความรู้แล้วก็ให้ข้อมูลกับกลุ่มเกษตรกรนะคะ
สวัสดีค่ะก็ในนามของศูนย์วิจัยพืชไร่นครสวรรค์นะคะวันนี้ได้ก็เข้าร่วมงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ Field Day นะคะที่อำเภอแม่เปินนะคะส่วนของการจัดงานวันนี้ในภาพรวมค่อนข้างจัดงานได้ดีนะคะมีหลายสาขาวิชาที่เกษตรกรควรรู้สำหรับการเริ่มต้นฤดูการปลูกข้าวโพดนะคะก็จะมีทุกในงานนะคะก็ถือว่าเป็นความรู้เป็นการเริ่มต้นฤดูการผลิตที่ดีนะคะในส่วนของศูนย์วิจัยพืชไร่นครสวรรค์นะคะเราก็มาในเรื่องของการเทคโนโลยีการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะก็จะเป็นในเรื่องของ การจัดการพันธุ์นะคะ ดินน้ำและปุ๋ยเรื่องของการเก็บเกี่ยวนะคะ การจัดการโรคและแมลงนะคะ เกษตรกรก็ให้ความสนใจแล้วก็สอบถามดีมากนะคะ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนช่องทางการติดต่อนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรสอบถามได้ที่ศูนย์วิจัยพืชไร่นครสวรรค์นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนครสวรรค์นะครับอยู่อำเภอตากฟ้าเนาะนะครับจังหวัดนครสวรรค์ครับ วันนี้ก็มาในนามสภ.นครสวรรค์นะครับในเรื่องของการใช้ปุ๋ยทำค่าวิเคราะห์ดินนะครับส่วนใหญ่บรรยากาศในงานก็ร่มรื่นดีครับแล้วก็เกษตรกรให้ความสนใจดีมากครับแล้วก็เป็นกันเองมากครับ
ครับผม จากสถานีพัฒนาที่ดินนครสวรรค์นะครับ วันนี้ก็ได้มาร่วมงาน Field Day ที่อำเภอแม่เปินนะครับ วันนี้ก็ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการปรับปรุงดินครับ การบำรุงดินนะครับ การที่จะทำให้ดินกลับมาอุดมสมบูรณ์นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งในส่วนของกระทรวงเกษตรหลายๆหน่วยงานนะครับที่มาให้ความรู้กับเกษตรกรในวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เกษตรกรให้ความสนใจในการรับฟังถ่ายทอดความรู้เป็นอย่างดีนะครับหวังว่าโอกาสหน้าก็คงจะได้มีโอกาสมาร่วมถ่ายทอดความรู้ให้กับอำเภอแม่เปินอีกนะครับในโอกาสต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อบางออนพวงพยอม เป็นเกษตรกร ของอำเภอแม่เปินมาร่วมงานในวันนี้ก็บรรยากาศดีมาก เจ้าหน้าที่ก็ดีให้ความรู้ จะได้ความรู้กลับบ้านไปพัฒนา อาหารก็อร่อย น้ำดื่มอะไรพร้อมเพรียง เจ้าหน้าที่ดูแลดีมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กองแก้ววิสิตเขตการค่ะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 บ้านเขาแหลม วันนี้ได้รับเกียรติมาร่วมงาน Field Day ของวิสาหกิจชุมชนบ้านเขาแหลมค่ะ บรรยากาศวันนี้ดีมากๆเลยค่ะ เจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับดี และเจ้าหน้าที่ได้อธิบาย วิธีการพรวนดิน วิธีการปรับปรุงดินหลายอย่างหลาย ๆ อย่าง การประมง การใช้ปุ๋ย เจ้าหน้าที่อธิบายแล้วก็มีโดรนการเกษตรด้วยค่ะ ทุกอย่างราบรื่นมาก อาหารเครื่องดื่มพร้อม เชิญนะคะ หมู่ 7 บ้านเขาแหลมค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมในสุดลำพา ประธานสพกแม่เปิลครับ วันนี้ก็เป็นวันนิมิตหมายที่ดีนะครับ ได้จัดงาน Field Day นะครับ วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 ได้ผ่านลุล่วงโดยดีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับ ที่มาบริการประชาชนให้องค์ความรู้ด้านต่างๆนะครับ ไม่ว่าเรื่องปุ๋ยสั่งตัด ไม่ว่าพัฒนาที่ดินนะครับ เรื่องหัวเชื้อพอดอการหมักนะครับ แล้วก็สหกรณ์แล้วก็ประมงนะครับ แล้วก็ วันนี้ผมประทับใจมากครับ แล้วก็ปลื้มปิติยินดีนะครับ ที่หน่วยงานให้ความรู้กับประชาชน และประชาชนได้ผลประโยชน์มากที่สุดเลยนะครับ หลาย ๆ ด้านแล้วก็ให้ความร่วมมือนะครับ ทุกๆหมู่บ้านนะครับ ที่กระจัดกระจายกันมานะครับก็เกินเป้าครับ จริงๆแล้วเป้าหมายมีแค่ 30 คนแต่มาเกินคาดนะครับ ก็ดีใจครับที่ ศูนย์เรานะครับ มีไว้เพื่อบริการประชาชนที่มีความตั้งใจอยากเข้ามาเรียนรู้ศูนย์เรียนรู้ของสพกนะครับทุกๆด้านนะครับ ครับทางศูนย์ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่มีงานดีๆแบบนี้คอยไว้บริการประชาชนต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับครับสวัสดีครับ